สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราจะมาอัปเดต ลิลลี่นะคะ ที่เราเพาะกลีบไว้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้ตัวนี้ขึ้นยาวแล้วนะคะนี่ ดูนะคะ ตัวนี้ก็ได้ประมาณ ตัวนี้ได้3หัวนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย 1 2 3นี่ค่ะ ขึ้นละ ดูนะคะ นี่ค่ะขึ้นนะคะ กลีบนี้ ยังไม่มีวี่แววว่าจะขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะใส่ไว้คืน จะเลือกกลีบที่ขึ้นแล้วมาเพาะนะคะ ดูนะคะ นี่จะเป็นดินที่เรา ดินตัวนี้เป็นดิน ผสมขี้ม้าขี้วัวขี้กระต่ายขี้ม้าขี้ไก่ขี้กระต่ายนะคะ อันนี้เขาขึ้นแล้ว รากเขาค่ะ เราก็จะมาใส่นะคะ จะมาเรียงแบบนี้เลยค่ะ เรียงไว้ ดูนะคะ น่าจะใส่อย่างนี้ได้นะคะ ไม่แน่ใจเขาจะขึ้นแบบไหนดีเอ่ย เพาะอนุบาลไว้ก่อนค่ะ ขอเลี้ยงแบบนี้แล้วกัน แล้วแต่จะเลี้ยงนะคะ ขึ้นใหญ่มากแล้วค่ะ ดูสิคะ ขึ้นเกือบทุกกลีบเลยนะคะเนี่ย อุ๊ย อันนี้ติดกันตายแล้วรากหัก ไม่เป็นไรนะคะ เขาจะตายยากอยู่นะคะ ไม่ได้ตายง่ายๆ โอเค มาดูกลีบนี้สิคะ นี่ อันนี้ได้4หัวเลยค่ะ ดูนะคะ ชัดไหมเอ่ย กลีบนี้ได้4หัวเลย วางไว้ตรงนี้ นี่ค่ะ โอเค น่าจะวางไว้แค่นี้พอนะคะ น่าจะตั้งไว้นะ <coughs> มองเห็นกันไหมเอ่ย ขอตั้งไว้แบบนี้แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ลืมดูคลิป คลิปจะยาวแล้ว โอเคนะคะ แล้วเราก็จะใส่ดินลงไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย